บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดร่วมกับสำนักพระราชวังและกระทรวงศึกษาธิการ จัดพิธีมอบรางวัลอีซูซุพาน้องๆเที่ยวญี่ปุ่น สานฝันจิตรกรรุ่นใหม่ที่ชนะเลิศการประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ครั้งที่ 21 ในหัวข้อ พอเพียงช่วยให้โลกนี้ บินลัดฟ้าสัมผัสประสบการณ์ใหม่ณแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่น โครงการนี้ถือว่าเป็นเวทีสำคัญในการปั้นฝันให้เยาวชนที่ชื่นชอบศิลปะนั้นได้แสดงออกถึงความสามารถในเชิงสร้างสรรค์ โดยสอดแทรกความเป็นนักคิด นักวางแผนให้แก่เยาวชนที่ร่วมโครงการเพื่อประโยชน์ต่อการนำไปต่อยอดในอนาคตต่อไปครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะนะคะ ประธานบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในพิธีมอบรางวัลนะคะ รอบชิงชนะเลิศของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์นะคะ ปีพุทธศักราช 2556 ค่ะ ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าอีซูซุเลือกนะคะ เรื่องเกี่ยวกับพอเพียงนะคะ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น มีประโยชน์กับเด็กไทยยังไงบ้างคะ
やっぱ sufficiency っていうのはあれですね、子供の頃からね。
ค่ะท่านประธานนาคากาวะอธิบายว่าเหตุผลที่อีซูซุเลือกนะคะ แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพราะว่าต้องการจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ให้เห็นความสำคัญของแนวพระราชดำรินี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ที่มีอย่างจำกัดให้รู้คุณค่านะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ถ้าเราปลูกฝังแนวความคิดนี้ตั้งแต่เด็กก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและสังคมในอนาคต ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกแปลกใจนะคะ ที่ทราบว่าโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์นั้นจัดการวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญติดต่อกันมาเป็นปีที่ 21 แล้วนะคะ แล้วท่านประธานก็อยากที่จะสานต่อโครงการนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นการขยายประชาคมอีซูซุค่ะอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สนับสนุนการใช้เวลาว่างนะคะให้เป็นประโยชน์ของเยาวชนไทยด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ ในผลงานด้วยค่ะที่ทำมา รอบแรกก็มีกดดันบ้างค่ะ เพราะว่ากลัวว่าฝีมือเราจะไม่ได้เท่าเพื่อนคนอื่นๆเขาค่ะ ก็มีกดดันแล้วก็มีครูคอยให้กำลังใจค่ะรู้สึกดีใจด้วยที่ว่าได้เข้ามา แล้วคราวนี้ครูก็บอกว่า ได้เข้ามาแล้วถ้ารอบผ่านเข้าไปถ้าไม่ได้ไงก็ค่อยว่ากันนะทำดีที่สุดพอ อันอย่างผลงานแรกเนี่ยค่ะก็ ในหัวข้อวิถีพอเพียงวิถีไทยค่ะ สื่อถึงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ความพอเพียงในตัวเองในครอบครัว แล้วก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดังภาพเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีความพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะแตกหักหรือแบบไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ภาพที่สองก็สอดคล้องกันเลยค่ะ พอเพียงช่วยให้โลกนี้ยังไงก็พวกหนูช่วยกันให้โลกนี้มั่นคงค่ะ เหมือนกับหลักสามห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาประยุกต์แล้วก็มาใส่ในผลงานด้วย โครงการนี้ก็ เป็นโครงการที่ดีมากสำหรับหนูในงานหนึ่งค่ะ แล้วก็ เป็นถือว่าดีมากๆเลยด้วยก็ได้ ให้ประสบการณ์ ให้ความสามัคคีในคู่ของตัวเอง ให้มีวินัยค่ะ แล้วก็ยิ่งได้ไปทัศนศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยก็ได้เปิดโลกทัศน์กว้างอีกค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วย
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คงเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ทำให้เยาวชนไทยเราได้เปิดมุมมองใหม่ รวมถึงพัฒนาศิลปะฝีมือคนไทย ให้ก้าวสู่สากลได้ดีเลยทีเดียวครับ